สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการลองของ IT ช่วงนี้กระแสแท็บเล็ตกำลังมาแรงนะครับ เพราะหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทดสอบ iPad Pro รุ่นใหม่ไป วันนี้ก็ถึงคิวของ Samsung ครับ กับแท็บเล็ตในตระกูลพรีเมียมอย่าง Samsung Galaxy Tab S3 ที่ในครั้งนี้นะครับ Samsung เลือกใส่ปากกา S Pen มาให้เพื่อหวังชนกับคู่แข่งอย่าง iPad Pro นั่นเอง สำหรับ Samsung Galaxy Tab S3 นะครับ ภาพรวมการออกแบบภายนอกเนี่ยจะคล้ายกับ Galaxy Tab S รุ่นก่อนหน้า โดยหน้าจอเนี่ยจะเป็น Super AMOLED นะครับ ขนาด 9.7 นิ้ว ในส่วนของสเปคเครื่องนะครับ ทาง Samsung ได้มีการอัปเกรดใหม่ เริ่มตั้งแต่ CPU นะครับ จะเลือกใช้ Qualcomm Snapdragon 820 Quad Core นะครับ มาพร้อม RAM 4 GB ROM 32 GB สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 GB นอกจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องยังรองรับการใส่ซิมการ์ดเพื่อใช้งาน 3G และ 4G ได้ และตามธรรมเนียมเดิมของ Samsung นะครับ Tab S ก็ต้องมาพร้อมความสามารถในการใช้งานโทรศัพท์ และต้องมีกล้องถ่ายภาพด้านหลังนะครับ ที่ในครั้งนี้ Samsung ใส่ความละเอียดมาให้ถึง 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ และแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์มาถึงจุดเด่นจุดขายหลักของ Galaxy Tab S3 กันบ้างนะครับ โดยทีมงานลองของ IT เนี่ยขอสรุปเป็น 3 เรื่องใหญ่ดังต่อไปนี้ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับ Tab S3 เนี่ยจะมาพร้อมปากกา S Pen นะฮะ พร้อมการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ตัวปากกาใหญ่ขึ้นนะครับ จับถนัดมือเหมือนปากกาจริงมากขึ้น และรองรับแรงกดได้หลายระดับมากกว่า Galaxy Tab A แล้วก็ Note 5 เป็นเท่าตัวเลย อีกทั้งในครั้งนี้นะครับ Samsung ยังได้จับมือกับ Staedtler นะครับผลิตออปชั่นเสริมดินสอดิจิตอลรุ่นพิเศษนะครับเพื่อใช้งานร่วมกับแท็บเล็ตของ Samsung อีกด้วย แต่ทั้งนี้ในเรื่องประสิทธิภาพนะครับมีผู้สนใจสอบถามทีมงานเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดเทียบกับ iPad Pro รุ่นล่าสุด ที่มีเพดานราคาใกล้เคียงกันแล้ว Galaxy Tab S3 เนี่ยจะเขียนได้ไหลลื่นกว่าหรือไม่ แน่นอนครับทีมงานได้ทดสอบแล้วตามวิดีโอต่อไปนี้ มาถึงจุดเด่นเรื่องที่ 2 นะครับ ในครั้งนี้ซัมซุงได้จับมือกับ AKG นะครับ พัฒนาลำโพงแท็บ S3 ใหม่และติดตั้งมาให้ถึง 4 ตัวเลยทีเดียว ลองไปฟังเสียงตัวอย่างจากลำโพงทั้ง 4 ตัวนี้ดูครับ มาถึงจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ ในครั้งนี้ Galaxy Tab S3 เนี่ยจะรองรับอุปกรณ์เสริมอย่างคีย์บอร์ดที่ Samsung ออกแบบมาให้เป็นทั้งแบบ Book Cover นะครับ และสามารถเปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดได้เพียงแค่เชื่อมต่อกับช่อง Pogo เท่านั้นสำหรับราคาขาย Samsung Galaxy Tab S3 พร้อมปากกา S Pen นะครับจะอยู่ที่ 24,500 บาท ฟังไม่ผิดครับ 24,500 บาท ซึ่งเมื่อลองเทียบกับสเปคภาพรวมแล้ว ทีมงานว่าราคาสูงไปสักนิดนะฮะ ก็เอาเป็นว่าใครกำลังสนใจแนะนำให้ไปลองเล่นที่ช็อปซัมซุงก่อน ถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรก็ว่ากันอีกที ในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมและรีวิวฉบับเต็มนะครับ ติดตามเร็วๆนี้ได้ทาง cyberbiz.in.th และ manager.co.th สำหรับวันนี้นะครับทีมงานลองของ IT ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ